กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
ตำรับดูดาวของชาวเรือมีรายละเอียดอย่างไรนะฮะเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับการดูดาวลูกไก่ จะขึ้นเป็นหมายให้สังเกตในช่วงสี่เดือนเรียกตามเดือนจีนตั้งแต่เดือนเจ็ดถึงเดือนสิบนะมีชิกเต็งเจ็ดตรงนะครับก็คือในเดือนเจ็ดจีนเนี่ยกลางคืนดาวลูกไก่ขึ้นพอดาวลูกไก่เที่ยงตรงหัว ก็สว่างพอดีต้องรีบกลับฝั่งก่อนสว่าง ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะไม่มีลม โป๊ยเซียนะครับ แปดบ่ายนะก็คือในเดือนแปดจีนตอนใกล้รุ่งเช้าดาวลูกไก่จะเอียงไปทางทิศตะวันตกหน่อยนึงถึงเวลากลับฝั่งได้แล้วนะ เก๋าเกี้ยนะครับ เก้าบ่ายมาก ก็คือในเดือนเก้าจีนเนี่ยตอนใกล้รุ่งเช้าดาวลูกไก่จะเอียงไปทางทิศตะวันตกมากต้องรีบกลับเข้าฝั่งได้แล้ว จับโลตี้ สิบตกดินนะฮะก็คือในเดือนสิบจีนถ้าเห็นดาวลูกไก่เริ่มตกขอบฟ้าต้องรีบเข้าฝั่ง ส่วนการดูดาวจระเข้ครับใช้ดูบอกเวลาช่วงประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดจนสิ้นเดือนยี่ของจีนโดยดูลักษณะการกลับตัวของจระเข้บนท้องฟ้าเพื่อบอกเวลาใกล้รุ่งให้นำเรือกลับฝั่ง การดูดาวว่าวใช้ดูบอกเวลาในเดือนสามถึงเดือนหกจีนจับสังเกตตามการเอียงของดาวว่าตะแคงอย่างไรจึงต้องรีบกลับฝั่ง ดาวว่าวเนี่ยยังเป็นหมายสำคัญในการบอกทิศใต้บางทีชาวบ้านเนี่ยเรียกดาวกลุ่มนี้ว่าดาวใต้คนจีนเรียกน้ำเต็ง ดาวสมอใต้ อันหมายถึงกลุ่มดาว Southern Cross กลุ่มเดียวกับที่ปรากฏอยู่บนธงชาติออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์นั่นเอง
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ